เจ้า
คือเพิ่นตั้งด่านนะ
หนูกระลูกตึงกับพ่อหัวเลย
เพิ่นตั้งด่านเขาก็บอกว่าโอ้ผมไปพ่อเอกก็ว่าผมไปงานมาครับอันหมอไปลำหมอลำเพิ่นไปลำมาครับ ผมไปงานมาเพิ่นก็ว่า โอ้เป็นพระเอกหมอลำติครับ
เลยตัวไป
ถามพ่อเอกว่าเป็นพระเอกหมอลำติครับ
เพิ่นก็ว่าสิเล่าให้ฟังไง
ครับครับครับ
ก่อน
พ่อเอกเลยว่าสิลำให้ฟังจากก่อนหนึงพ่อเลยว่าโอ้ไปก่อนเลยครับเด้อ
หมอรับสีเขียว
มาล่ำซีกี
เอาไงก่อนเนอะ
ก่อนประตู
กินกินไปไป
ถึงแล้ววันที่
เพิ่นเอาโบมาติดให้เอื้อย
หนึ่งพฤศจิกายนพุ่นล่ะ
พอโว้ยหนึ่งพฤศจิกาการ
หนึ่งพฤศจิกาพ่อเว้าเลยเด้
กรกฎา
สิล่ำอยู่ซะก่อน
ซ้อมซ้อมแล้ว
เมื่อใดนะพ่อ
สิลำก่อนหนึ่ง
วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
หนึ่งก่อน
หนึ่งกรอนรำ
ไปหนองบ้านแพงบ้านหนองคูงานกฐิน
ให้พ่อเอก แม่หน่อย
เว้ยอย่ามาหน่อย
พ่อเจ้าภาพ พ่อเจ้าภาพเพิ่นขอขอก่อนหนึ่ง
บอพอจะพาเพิ่นแล้ว ก่อนประตูและก่อนหยัง
พ่อเจ้าภาพเพิ่นขอก่อนหนึ่งแม่หน่อยให้เพิ่นเต้ยบ่นี่จ้าเด้อแม่เจ้าภาพเพิ่นอนุญาตแล้วเต้ยเลย
บักย้องอุ่นน่ะเอฟซีเอิ้นเอิ้นเอิ้นเตยบักย้องเวลาขึ้นเวทีมึงอย่าเว้าบ่ม่วนหลาย
โบนี่ก็สวยแท้อะ
สวย
ตามถึงยังครับเนี่ย
เอามาแต่ใส่อะ
ฮะ
โบอุงอิงนั่นแหละอุงอิงติดให้ป้าวัน
นี่ติ สิคอยบอก
อีหลี อีหลีนี่
เว้าพินหูหน่อยเดียวใส่ของตาคอย
นี่ยังขอป้าวัน
ใส่ลายจาน
แองจี้
ใส่ลายจานมันจะตีคุ้มตา
โอ้เด็กหญิง
เอา
ใส่พัว
วันเพิ่นตาอักเสบ
มาถือโอ้ย
ตาต่อมันเหรอ
ตาต่อ
อืมมันบอกมันบ่ได้เป็นตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วเด้
เราต้องไปซื้อน้ำเกลือละ
มื้อแรก
มึ
น้ำเกลือมาล้าง
ไปนั่งอยู่บ่พ่อชิตะ
ร้านดัง
น้ำเกลือล้างดังมาล้างตาเหรอ
ไปหนองบัวลำพูนำอยู่บ่
ฮะ
ไปหนองบัวนำอยู่บ่
บ่ไก่ได้พ่อสีบุญเลี้ยง
ไปร้อยโล
มันยังรอ
ผมยังรอ
บ่เคยตอบเลย
ฮะ
เพราะว่าตอบบ่ได้
พ่อตอบว่าได้
ผ่านชุมแพก็ไปฮอดแล้วผ่านบ้านพ่อชิตาบ่เมืองชุมแพบ่
แดดตอนเย็นนี่สวยจังเลยเนาะ
งามแฮงจ้ะ
วิวสวย
ผู้ใดงามเก็บประวัติ
หล่าหล่างามแฮงป๊าด
ตกใจเจ้าของรักไหมเนี่ย
ก็ตกแต่งแบบ
เอ้ยบ่เห็นเสื้อตัวนี้โดนแล้วเด้อเนาะ เสื้อตัวนี้
จบจบ
หมายถึงอาจารย์นักดนตรีเพิ่นเซาใส่แล้วติ
มันเป็นเสื้อรุ่นแรกบอก
ไม่ใช่ มัน มันเป็นเสื้อที่เราทำให้เพื่อนใส่มินิเนาะลูก
ใช่ อันนี้มินิ
มินิ
บ้านหนองสะแบง
บ้านหนองสะแบง ตำบลห้วยบุง อำเภอเมียง จังหวัดชัยภูมิ
โอ้แขนสบู่ยี่ห้อหยังคืออาบได้หมดดีเลย
พ่อต้องทาครีม
เออมันขายครีมกบเกลื่อนเลยนะ
ทาโลชั่นปกเอา
อืม
ตอนนี้พักอยู่ใกล้ๆคอนสาร
หม้องนี้นอนม่วนแรง
คอนสวรรค์ บ่แม่นคอนสาร
ก็เลย
พรสวรรค์
คอนสวรรค์
เจ้าหลงนคร
สวรรค์
คอนสารจนเสียเสีย
อยู่แถวคอนสวรรค์จ้ะ
สอบเป็นตะยูแห้งอย่าหลงเด้อเฮามาเฮามาหลินงานอันนี้กันแบบ
บ่หลง ถือว่านี่ติด ติดดาวให้เจ้าของเลย เพราะว่า แบบ อุ๊ย หาที่พักได้เก่งมาก
เออ
คือคือคือให้กำลังใจเจ้าของเลย
มันจำบ่ได้แหมตอนแรกพี่คิดว่าแต่นอนหน้าเอ๊ะมันเป็นนอนหน้านี่ว่าก็เลย
นอนนาอยู่ไหนวะ
นอนนามันอยู่ข้างหน้า
เราเคยไปนอนนอนนาเหรอ
ไม่ แต่เพราะมันไม่ขึ้นปูนิ่มไง
อ๋อ แต่จริง ๆ ที่นี่น่ะ search ขึ้นมาได้ขึ้นรูปวัดนะ
มันเป็นเหมือนโบไอศาลาใหญ่ๆ
โบสถ์น่ะ
ศาลาใหญ่ๆก็เลยแบบว่า
เออ นอนมวน นอนมวนบ่จ้าแม่หน่อย ตีลังกานอน
บ่ได้นอนเลยจ้ะ
เอาจ่ายแม่ค่อย เล่นโทรศัพท์ว่าแต่ลูก
ภาษาวัตลู
เลื่อนเบิ่งแต่ TikTok เบิ่งแต่ดำดง
เออว่าเบอร์แต่ดำดงโอ้ยเบิ้งระบอดำดง
เบิ่งเลยบ่อันลาส่งให้นะแม่ ให้อุ๋งอิ๋งแต่งหน้าแบบนี้ มันน่ารักเด้น่ารักเด้แม่หน่อย
ยากเขาอีกได้สิว่าเถาะเขาอีคันที่นะ
เหมือนตุ๊กตาวายเลยเนาะ เหมือนตุ๊กตาแบบจมูก อันนี้เลยน่ะน่ารักน่ารัก
ชัดมาก
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งเบื่อนะเดี๋ยวนี้ขึ้นรูปเก่ง แล้วก็ตัดสูทสีส้มแล้วก็ใส่แบบนั้นเลย แล้วก็ติดดอกไม้
แมน
ดอกไม้ใหญ่ๆแบบนั้น
แมนแม่นอนตัดสูทสีส้มในสุดนั่นเลย แต่ว่าเป็นกระโปรงสั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แก้มลองเฮ็ดเบิ่งก่อนก็ได้เพราะแม่แก้มมีชุดสีส้ม
บอก
เดี๋ยวส่งรูปให้แม่แก้ม
เออ เล็บเล็บไม่แก้มก่อน
เล็บให้แม่แก้มลองทำก่อน มื้อนี้เพิ่นติดโบให้เอื้อยแล้ว สงสัยเอื้อยจะต้องไปปัดแก้มแดงๆแล้วเนาะ ปัดแก้ม
ตัวจริงยังไม่ได้เศร้าอยู่ปัดไปปัดลงไป
เอาฮอดนี่เลย แต่งหน้าสไตล์งิ้ว มีจ้า ไลฟ์สดกลุ่มปิด เย็นนี้ค่ะมีค่ะ
มีไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พบกับเพลงใหม่พี่สุสายใยนะคะ สาวสำไยใจแตกค่ะ
สาวสำไยใจแตก
พี่น้อง
สาวสำไย
คันผู้ใดได้เบิง
ใจแตก
คันผู้ใดได้เบิง MV แล้วโอ๊ย
มันหักมุมแห้งแหมพี่น้อง
มันศูนย์มันศูนย์มันโมโหนะ มันโมโห
มันโมโหแห้ง
เบิงสามเที่ยวสี่เที่ยวกระจบคือเก่า
เออ มันหักมุมแห้งคอยเครียดเครียด
เอ้า คิดเบิ่งอุ๋งอิ๋งพ่อโจ จ้างพระเอก MV มา
เออ
พี่ก็ว่าอยู่เป็นหยังคือบ่ให้พี่เป็นนางเอก
มันหักมุมแห้งนะ
คือบ่ให้พี่เป็นนางเอก
เป็นอย่างคือว่าเป็นอัน
สิขอเป็นนางเอกเพิ่นกับ
บ่
พ่อโจก็ว่า
เดี๋ยวให้ฟังเป็นหยัง
เป็นอย่างคือว่าเป็นพี่ไปจับมือกับน้องคนนั้นน่ะนะ
เพราะว่า
เพราะว่าพ่อสิเล่นเอง
เราเห็นหน้าเดิมๆอยู่แล้วเราเลยบ่อยากให้เล่น
เอ้ย
เป็นอย่างคือว่าเป็นพี่ไปจับมือยังเสียนะเอ
พ่อโจเลยเป็นนางเอกเองบ่
คือดำ
ทาจ้ะ
ฮะ
ทาแม่
ยังยังไม่ได้ทา
ทาทาแป้งอันนั้นบ่ได้ทาแป้งอัน
เล่น
แป้งกระป๋องไง
ตลับแป้งตลับมัน
เล่นแล้วอย่าลืมล้างมือนะคะ
ถ้าเล่นไอ้นี่ต้องล้างมือเพราะว่าเขาเอาไอ้นั่นใส่
ใช่
ไอ้นี่กับไอ้นั่นตอนนี้
ไอ้นี่กับไอ้นั่นแล้วก็ไอ้นั่น
สลาก
ไอ้นี่
กาว
ไอ้นี่เขาเอาไอ้ไอ้ไอ้นั่นใส่เข้าไปปุ๊บมันจะ
อิหยังล่ะไอ้นั่น
มัน
โอ้ย
อหยังนะที่เขาเล่นตอนเป็นเด็กหน่อยๆอ่ะ
อันไหนวะ
หนูเล่นหลายอย่างเลยขี้ดิน
หนูเล่นหลายอย่างอยู่เด้
พอแต่เอาเอาใส่เข้าไป
เดี๋ยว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 ใส่คำว่าเขากลับไป
เฮาเล่นน้อยๆนะแหม
เออ
เราเราเรา
ใส่กับหมูเด็กหน่อยนี่
ป้าบ้านฝากนะ
แล้วรุ่นหนูกับรุ่นประว่านน่ะแหมเฮาเล่นกันได้น้อยเด้
ใส่คำว่าเขากลับไป
แล้วจะช่วงที่เข้ามานั่น
ใส่พีชมองบ่
คนหลายบ่
เฮาเล่นน้อยๆแหม
ตอนมาเหมือนนั่นน่ะ
เออ
ตอนนั้นเขาเรียนแบบนี้
แตงกี้คือปากแดงกัน
เล่นอยู่คอนสวรรค์รอบคอนสวรรค์ที่เฮามาอั่นคนหลายบ่จ้ะ
อุ๊ย ให้ไผแดงแน่พ่อ
หลายอยู่เลย
หลายหลาย
อยู่ในวัดเด้งานที่
อันนั้นมันอยู่งานอยู่ในวาน
คนหลายบ่พอ
หลายแล้วเนาะมองที่เพิ่นให้เหยียบพักเข้าไปน่ะนะ
หลาย
ฮะ
ลุยสวนผัก
บ้านในคุณยายน่ะ
บ้านโคกอิหยังก่อน
อ๋อหมองนั้น
โคกนางงาม โคกมังงอย
อ๋ออ๋ออ๋อนี่จำได้ไหม
โคกมังง่อยเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวก่อน
จำได้หมองนั้นพี่
เออ
ที่เหยียบพักเข้าไปใน
แตก
โอเค
ที่
เพิ่นว่าให้เหยียบเขา
ที่ ไปเจิมรถพ่อนนท์น่ะ
แมน
บ้านโคกมังง่อยเดี๋ยวก่อน
ที่ว่าบ้าน FC อยู่หลังวัดข้างวัด
ไปเจิมรถพ่อนนท์นั่นล่ะ
โอ้ย ไปลากินลูกอมอยู่ในห้อง
เดี๋ยวบอกกันมาสิ
ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดอีหยัง
ว่าแต่เสียไว้ใส่
ย่านลูกอยากนำ
ครับ
ว่าแต่เสียไว้ใส่เอาไปลักกินลูกอมอยู่ในห้อง
แกะบ่ได้
แน่
น้ำดอกไม้นะเนี่ย
เนึกนึกว่าจะเป็นองค์อิงบิวตี้ซาลอน
เขียนคิ้วตรงหมา
วันที่เสียนนท์เอารถมา
เขียนคิ้วไม่เท่ากันเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ใช่ วันที่ซีนนท์เอารถมาให้อุ๋งอิงกับพ่อโจเจอ ขึ้นนั่ง
บ้านยูกิ
ไม่หนาวอุ๋งอิงเวลาไม่อยู่กับแม่ไม่หนาวหรอ
บ้านยูกิสโนซิริ ยูกิ
พี่แบงค์นานนี้
บ้านยูกิ
ให้ผู้สาวแต่งหน้า
แม่โอ๊ยแม่หนาใหญ่
ก็หมู่บ้าน
แล้วบอกกันคลิปไหมจ้า.
หมู่บ้าน